สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ครับ เป็นพระสมเด็จสายวัง องค์นี้ก็จะเป็นเรือนแสงครับ สร้างถวาย รัชกาลที่ 4ครับ 2401ครับ ฝังลูกปัด สมัยธาราวดีครับ มาขยายดูเนื้อหามวลสารกันเลยครับ อันนี้ก็จะฝังลูกปัดครับ สมัยธราวดี มีหลายสีครับ หลายเม็ด นี่ก็ใช่ครับ จนแคนไซต์ขึ้นมาคุมปกคลุมหมดแล้วครับ เนี่ยก็จะเป็น น่าจะเป็นอัญมณีครับ สีชมพู แล้วก็มีสีเขียวครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้มครับ เนี่ยก็จะมีผงเรือนแสงครับ บางคนก็ว่าทำมาจากหินไข่มุกลาตีครับ ที่มันเป็นเรือนแสงเนี่ย เนื้อนี้ก็ค่อนข้างหายากครับ ชมด้านหลังกันเลยครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าคุ้มครองภัย ด้านหลังนี่ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นรูปสมเด็จโตครับ อันนี้ก็เป็นยันอุสองข้าง อันนี้รอสี่ ธาตุพนม 2401ครับ ข้างล่างก็จะมียันอุสองข้างเลยครับ เขียนขัวโตครับ เนื้อก็จะเป็นสีขาวครับ แต่เนี่ยจะเป็นอัญมณีครับ สีชมพูแล้วก็จะเป็นสีเขียวมีครับ ชมด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะเป็นเรียบๆครับ ดูด้านหน้าเต็มๆอีกครั้งครับ พระชุดนี้จะเป็นสายวังครับ ฝังลูกปัดอัญมณี ฝังลูกปัด สมัยธราวดีครับ เนื้อจะเป็นผสมอัญมณี จะเป็นสีชมพูแดงๆแล้วก็มีสีเขียว เรือนแสง พระชุดนี้ก็หายากพอสมควรครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ